อภิมหาภาพยนตร์อลังการงานสร้าง จากทีมผู้สร้างอวตารและทรานส์ฟอร์เมอร์ภาค สี่สิบแปด
โอ้โห
หนังหลอกหลอนสมประสาทกระชากวิญญาณ
ห้า
มันอยู่ใต้ขอนและหลอกหลอนใต้โลง
โอ้
ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธุกรรม
เฮ้ย ทีมไหนวะเนี่ย
เอกวิทย์นิต
พันธมิตร อะไร ไอ้ไอ้ไอ้ตัวขาวๆนั่นอะไรเหรอ เฮ้ย เสียง
ขอเสียงกับพี่กันหน่อยเร็ว โอ้เด็ดจริงๆเลยคนนี้ ชายคนนี้นะครับผมนะเขาเป็นคนที่ฝึกวิชาเทควันโดนะครับจนมีความเชี่ยวชาญนะ
พี่ต้นพี่พี่ต้นครับอยากให้แนะนำหน่อยครับเขาเป็นใครนะฮะ
และชำนาญมาก
เป็นใครนะครับเป็นหัวหน้าทีมหรือเป็นอะไรนะฮะอยากให้แนะนำหน่อยครับ
เอ่อ ตอนแนะนำไม่ได้ครับผมเป็นความลับครับ
อะไรฮะ
ครับผมใช่
รับมานานหรือยัง
รับมานานแล้วเดี๋ยวไม่
ระวังไม่เหลือนะ
เดี๋ยวไม่ตามบทใจเย็น ชายคนนี้ฝึกเทควันโดจนรู้ว่าเขาคงจะได้ใช้มันสักวันเพื่อเอาไว้ป้องกันตัวนั่นเอง
เดี๋ยวคณะกรรมการจะส่งอาจารย์กี้ลงไปต่อสู้นะครับ
โอ้โหดูเข้มแข็งมากณซอยเปี่ยวแห่งหนึ่ง ข้างๆหมู่บ้านนกเพนกวิน มีหญิงสาวสองคนสวยเกิน สวยไม่รู้จักโอ้โหมนุษย์มนาเขาจะสวยกันไปไหน
เขาเรียกว่าสวยที่สุดในสามโลก
อ๋อสวยที่สุดในสามโลก
ครับ
ไอ้ยะไอ้ยะเฮ้ยอะไรนะไอ้กลุ่มผู้ชายด้านหลังคืออะไร
ว่าไงจ๊ะน้องสาวจะไปไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ย อ่าไม่รอดไม่รอด
น่ารักจังเลยอ่ะ
ดูสิ สวยกันทั้งสนามมันไปแย่งกันอยู่สองคนเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะเฮ้ยมัน
ไปไหนอะสาว
เฮ้ยมา
จบเฮ้ย โอ้ยตายแล้ว
เฮ้ยมันตับ เสื้อแปะเสื้อแปะเสื้อแปะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรแป๊ะๆโอ้ตายแล้ว
ๆเออผมว่ามัน แสดงจริง
นี่เล่นกันอย่างกระจ่าพนม
เนี่ยนะไอ้พวกห้าคนเนี่ยไม่มีอะไรทำอ่ะดูที่เนี่ย
อะไรนะ โอ้ ดูดิไปวิ่งเล่นกลางสนามใหญ่
โอ้ยเหมือนหนัง
มันจะวิ่งกันทำไมนะไม่เข้าใจจริงๆอะไรนะนะนะ
ลักษณะเหมือนหนังอินเดียเลยลักษณะเหมือนหนังอินเดีย
โอ้ มันวิ่งข้ามเขากันใช่ไหม เอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วเอาแล้ว
ว่าช่วยด้วย
ไม่ช่วยไม่ช่วยหรอกจริงๆเฮ้ยอะไรนะ
ป้าช่วยด้วย
เฮ้ยอะไรนะเฮ้ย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 
เฮ้ย
เอาแล้วไงอ่ะมาแล้ว
โอ้ยการเกเรผู้ฉีเหรอ
มาแล้วมาแล้ว โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
วัด
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยตอนซ้อมมันโดดแรงเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ปะทะโชเอะ
มาเลยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยเอาแล้วอุ้ยบอลโดนไข่เฮ้ย เฮ้ยโห
ไม่ล้มแล้วไว้ล้มแล้วไว้ได้เปรียบ
เฮ้ยเอาแล้วเว้ย ขอเสียงปรบมือตามจังหวะเพลงหน่อยเร็ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห เฮ้ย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 โอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้ ไปทีมนมมาทำไมเข้าใจ
อ่ะอ่ะได้กำไร
ได้กำไรเอาไปทำอะไรกำไร
เอาไปจำนำ
อ๋อ โอ้ยนี่ซิกข้อคอ โอ้กระโดดสูงมากนี่ซิกด้วย เอาละเว้ยเอาละเว้ยเฮ้ย เอาละเว้ยเอาละเว้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหวิ่งไปเขาเตะทำไมไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจตรงนี้แหละเอ้าเอ้าเขานั่งอยู่ไปเตะมันหัวเอาอีกแล้ววิ่งไปเขาเตะ เอาละเว้ยเอาละเว้ย
เอาละเอาละพี่แล้ว
เอา
เอา
อันนี้มัน
แม่มันหมามี
โอ้โห
ยศอันนี้มันหมามียศหมาอะไรอะไรวะหมาอะไรวะหมาหมู
อะหมาเรียกหมาเลยนะ
เล่นกันอยู่สองคน
หมาจ๋าไม่ได้
เอาละเว้ยเอาละเว้ยจะมีหมาจ๋าปะเนี่ยมีปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ตายแล้วโอ้ยโอ้ยสะใจจังเลยพี่การโดนต่อยเนี่ยเอาแล้วเอาแล้วมาดิมาดิประธาน
เดี๋ยวหมาจ๋าออกมาช่วย
โอ้ยโดนแน่โดนแน่งานเนี้ย
ดูยังประธาน เอาแล้วไม่รอดไม่รอดโอ
จับตัว้มา
ย
เรื่องลุมเราถนัดอยู่แล้ว
ใช่แน่นอนเราเป็นหมามีรถ
ชีวิตจริงชีวิตจริง
น่
มียศมียศ
นั่น
เอาแล้วเอาแล้ว ชุดนี้ไม่คิดจะซักกันบ้างเลยหรือไงเนี่ย
เอางี้ดีกว่าใครสงสารเข้าไปช่วยพี่เขาหน่อยเร็ว
อ่ะ
โอ้
เร็ว
ยโอ้ย
อะไรเห็นพี่เขาโดนดีใจ
ดีใจจริงๆเลย
ดีใจดีใจ
โอ้ ไม่รอดไม่น่ารอด
เที่ยนี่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 
โอ้ ย รายการรายการ
นี่ นี่ขโมยเกงในกูนี่
อ้าวเป็นเกงในใครทำไมโอ้ยตอนซ้อมอยู่ไงจะเปลี่ยนเกงใน
สี สีฟ้าขอเสียอะไรแล้ว ว่าเอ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 ากันอยู่สองคนเนี่ย
เอาไปอยู่สองคน เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเดินเมื่อยไหมนะเอาแล้วไงถึงสีเขียวแล้วสีเขียวขอเสียงสีเขียวหน่อยเร็ว
นี่แน่
ว้าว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 
อาบสีเขียวให้ดูเลย
โอ้โห
อาบให้ดูเลย
จะดูเก่งในพี่กันหรือไงเนี่ยจะชิดขนาดนั้น
โอ้ยเช็ดเช็ดเลยเอาเว้
โอ้ตายแล้วพี่เช็ดโอ้
ย
ย
เฮ้ย
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
หายเจ็บเลยงานเนี้ย
โอ้ โอ้นี่วิธีวิธีไอ้มันยังไม่หมดฤทธิ์เอ้ยเอ้ยเล่นแม่งเยอะๆดีมากดีมากเอาไปสกรรมต่อเอาไปสกรรมต่อ
เดี๋ยวพี่ทีเดียวนะ
สองคนเนี่ยบอกเมื่อไหร่จะมาถึงทันที
รอนานแล้วนะ
จะตื้อพิงแหลกเลย
ว้าย คนหรือขนมปัง
เว้ย
เฮ้ยอุ้ย
เจ็บใจ มีคนเช็ดให้เหรอเช็ดอีกทีหนึ่ง
โอ้ย ยืนตั้งนานคนเช็ด
นี่แหละ
เอา
อยากเช็ดเหรอ
ไอ้ เฮ้ยอะไรนะผู้หญิงคนนั้นคือใคร
วาย
เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วไงเฮ้ยเอาแล้วไงเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะอะไรนะว้าไอ้
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรกันเมื่อกี้บูหน้าดูเลย โอ้โห
โอ้ย
แม่ตบกิ้งโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยอะไรของมันน่ะเอาเลยโอ้ย
บอสบอสรู้สึกจะเจ็บจริงเลยนะเนี่ยเมื่อกี้
เฮ้ยอะไร เขาคือใครเขาคือใคร เขาคือใครเขาคือใครเนี่ยคนนี้เขาคือใคร
โต เอาไปคนละทิศละทาง
ตำรวจตำรวจ
นี่ตำรวจเลยเนี่ยโอ้คุณว่ารอดอ
เอาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาซันตาคลอสมาทำอะไรอ่ะ
นี่นี่มันยศอะไรเนี่ย
เดี๋ยว มัน
จ้าแถว จ้าแถว
เออเดี๋ยว เอาเอาเข้าไป
ตาแก
เออ
นี่ผมเพิ่งคิดเมื่อกี้ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวซันตาคลอสตัวนี้มันจะไปแจกอะไรอ่ะ เอาแต่ครูว่าเหมือนพุดเดิ้ลเลยนะ
แน่นอนแน่นอน
ไปแล้วมุมนั้นโดนแน่แหละ
โอ้ยได้ข่าวว่าเอาปืนมา จริงไหมเนี่ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้
โหดมาก
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยจะ ตายแล้วโดนลูกเขาจะเอาไงเนี่ย
ออกมาไหมจะออกดีๆไหม
จะออกไม่ออกไม่ออกยิง ไม่ออกยิงตัวเอง
เอา ไอ้สองคนนี้มาเล่นขี่ม้าแล้วเนี่ย
แล้วจะไปยิงตัวเองกันทำไมเนี่ย
โอ้
ตายแล้ว
อ๋อไปตามตามจับโจรเหรอ
นี่ปืนหมดใช่ไหมเนี่ยยิงสองนัด นี่มึงเตรียมมาสิบกว่าแม็กยิงสองนัดเนี่ยนะ
ออกไม่ออก
อะไรเนี่ย จะออกไม่ออก
เออ
โอ้มีขวนหนวดด้วย
เดี๋ยวอย่าไปรังแกเอาเฮ้ย
อะไรเนี่ย
เอาให้มันจับป้อมนี่หว่า
จับป้อมจับป้อม
อย่ารังแก
โอ้เห็นแล้วน้ำตาจะไหล
จุดจุดจุด
อย่า อย่าทำร้ายสัตว์ที่รัก
นี่มาตั้งแต่ตีห้าแต่งตัวแค่เนี้ยออกสองวิ โอ้น้ำตาจะไหลจริงๆเลยอ่ะ ห้าสี่สามสองเช็คครับ